สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เราก็มาพบเจอกันยามบ่ายๆอีกแล้วนะคะ วันนี้นกมีดหมอก็ได้มีมีดของหลวงพ่อลุ่ง และหลวงพ่อเดิมให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ เดี๋ยวเรามาชมเล่มแรกกันเลยนะคะ ทุกท่าน เล่มแรกนะคะ เป็นด้ามไม้ฝักไม้นะคะ ความยาวด้ามรวมฝักเล่มนี้จะอยู่ที่เก้านิ้วครึ่งนะคะ ทุกท่าน อยู่ที่เก้านิ้วครึ่งนะคะ ด้ามไม้ฝักไม้นะคะ เป็นมีดหลวงพ่อลุ่งวัดหนองศรีนวลนะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะรัดด้วยอลูมิเนียมขาบินโตนะคะ ก็จะรัดด้วยหวายนะคะ ทุกท่าน ไม้ก็เป็นไม้มงคล ไม้เก่าเก็บมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ ทุกท่าน ความแตกความร้าวของไม้นะคะ ก็อยู่กับอายุการใช้งานนะคะ ทุกท่าน มีดเล่มนี้ก็อายุมากแล้วนะคะ เกือบจะร้อยปีแล้วนะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ เดี๋ยวเรามารับชมด้านในกันเลยนะคะ ด้านในของมีดก็จะเป็นเสมาเปลวเพลิงนะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ มีความสวยงามมากๆเลยนะคะ มีดหลวงพ่อลุ่งเล่มนี้ ข้างมวลสารแน่นหนาไม่โยกไม่คลอนนะคะ ทุกท่าน ตรงนี้ท่านก็จะลงตะกรุดไว้สามดอกนะคะ มีดหลวงพ่อลุ่งนะคะ เฉพาะใบมีดนะคะ มีความยาวอยู่ที่ห้านิ้วนะคะ ห้านิ้วครึ่งนะคะ เฉพาะใบนะคะ จะมีความยาวอยู่ที่ห้านิ้วครึ่งนะคะ ถ้าด้ามรวมฝักก็จะอยู่ที่เก้านิ้วครึ่งนะคะ นี่นะคะทุกท่าน เสมาเปลวเพลิงนะคะ มีความสวยงามนะคะ ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆเลยนะคะ ทุกท่าน ท่านใดมีใจรักและศรัทธามีดหลวงพ่อลุ่งนะคะ ก็โทรมาสอบถามนกมีดหมอได้นะคะ เป็นทั้งโทรและไลน์นะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ สวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมอีกหนึ่งเล่มนะคะ เล่มนี้จะเป็นมีดของหลวงพ่อเดิมนะคะ ด้ามไม้ฝักไม้นะคะ ด้ามรวมฝักเล่มนี้นะคะ จะอยู่ที่เก้านิ้วนะคะ ด้ามไม้ฝักไม้นะคะ ทุกท่าน ความยาวอยู่ที่เก้านิ้วนะคะ ไม้เป็นไม้สวยงามไม้เนื้อแข็งนะคะ นี่นะคะทุกท่าน เดี๋ยวเรามารับชมด้านในของมีดกันเลยนะคะ ด้านในของมีดก็จะเป็นลายนาคเกี้ยวหรือนาคสมพงษ์นะคะ นี่นะคะทุกท่าน ข้างมวลสารแน่นหนาไม่โยกไม่คลอนนะคะ มีดเล่มนี้แน่นเปรี้ยเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นคาถาที่หลวงพ่อท่านลงไว้นะคะ ที่ใบมีดนะคะ เฉพาะใบจะมีความยาวอยู่ที่ห้านิ้วนะคะ เล่มนี้ เฉพาะใบจะมีความยาวอยู่ที่ห้านิ้วนะคะ นี่นะคะ มีความสวยงามนะคะ ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆเลยนะคะ ทุกท่านสำหรับพกพาเดินทางไปไหนมาไหนนะคะ ไม่ว่าเราจะเอาไว้ที่บ้านติดรถนะคะ หรือติดตัวไปได้ทุกที่นะคะ ไปไหนมาไหนก็พกมีดของท่านไปด้วยนะคะ นี่นะคะ ทุกท่าน มีดของท่านก็ป้องกันภูตผีปีศาจนะคะ ทุกท่าน ลมเพลมพัดนะคะ ทุกวันนี้คนเล่นของก็ยังมีอยู่ให้เห็นนะคะ เวลาเราจะไปนอนค้างอ้างแรมที่ไหนเราก็พกมีดของท่านไปด้วยนะคะ ใส่กระเป๋าตะพายไปด้วยนะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ เดี๋ยวเรามารับชมเล่มต่อไปนะคะ เล่มนี้ก็จะเป็นมีดหั่นหมากของหลวงพ่อเดิมนะคะ ความยาวด้ามรวมฝักเล่มนี้นะคะ จะมีความยาวอยู่ที่เจ็ดนิ้วนะคะ ด้ามรวมฝักความยาวอยู่ที่เจ็ดนิ้ว ตรงนี้ด้ามก็จะมีรอยจานของหลวงพ่อด้วยนะคะ ท่าน หลวงพ่อท่านจะจานไว้ที่ด้ามนะคะ รอยจานของหลวงพ่อนะคะ นี่นะคะ มารับชมด้านในกันเลยนะคะ จะเป็นมีดหั่นหมากของหลวงพ่อเดิมนะคะ ข้างมวลสารแน่นหนาไม่โยกไม่คลอนนะคะ นี่นะคะ จะเป็นลายกนกดอกไม้นะคะ ความยาวเฉพาะใบมีดนะคะ จะมีความยาวอยู่ที่สี่นิ้วนะคะ เฉพาะใบนะคะ นี่นะคะทุกท่าน มีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆเลยนะคะ มีดของท่าน เหล็กก็เป็นเหล็กออกเขียวเลยนะคะ เหล็กผสมเหล็กน้ำพีเลยนะคะ มีดเล่มหนานะคะ ทุกท่าน กระทัดรัดมากๆเลยนะคะ ข้างมวลสารแน่นหนาไม่โยกไม่คลอนนะคะ ด้ามไม้ฝักไม้มีรอยจานของหลวงพ่อไว้ที่ด้ามมีดนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะทุกท่านมีความสวยงามมากๆเลยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ มีใจรักและศรัทธามีดหลวงพ่อเดิมนะคะ ก็โทรมาทักมาที่ไลน์ของนกมีดหมอได้นะคะ เป็นทั้งโทรและไลน์นะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ วันนี้นกมีดหมอก็เอามาให้ทุกท่านได้รับชมสามเล่มนะคะ สามขนาดหลวงพ่อรุ่งหลวงพ่อเดิมนะคะ มีความเก่าเก็บมากๆเลยนะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ ท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามนกมีดหมอได้นะคะ นี่ค่ะทุกท่านเป็นทั้งเบอร์โทรและไลน์นะคะ สุดท้ายนี้นกมีดหมอก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่กดติดตามกดกระดิ่งให้นกมีดหมอนะคะ สุดท้ายนี้นกมีดหมอก็สวัสดีค่ะ